สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับคลิปนี้คลิปที่ 2 ของวันที่ 28 นะครับผม 28 สิงหาคม 2024 เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับในความผิดพลาด 28 นะครับ เขียนเพิ่มก็ได้ คลิปนี้มาพูดมาคุยมาพบมาเจอกันในแนวทางเวียงจันทน์ครับผม หวยลาวพัฒนาต้องบอกว่านะครับกิตติ นำเสนอตัวเลขจากการคาดการคาดเดานะครับ จากสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับผม บ่ได้รู้ว่าผลมันจะออกตัวใดครับ นำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง มันหมานสุผู้สุคนครับ หากชื่นชอบในแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้อง สิเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับมาเว้าในคลิปต่อๆไป เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง เริ่มต้นกันเลยครับ เลขวินหาโตครับ8 9 0 1 2ครับ8 9 0 1 2ยังเป็นเลขชุดเก่าอยู่ครับผม วันที่26นะครับ4โตเนาะ8224นะครับ วันที่23นะครับ8254นะครับจาก23มา26นะครับเปลี่ยนหลัก10มองเดียว <laughs> นะ จาก254เป็น224นะครับ3ตัวบน เอา มาเสี่ยงเบิง ว่าอาทิตย์นี้ในมื้อนี้วันพุธเนาะ อันนี้งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผม เอาเลข8กับเลข2ก็เอาพี่น้อง วิ่งรูด2ครับ นะ2ตัว3ตัวเน้นๆ ตรงตามวันที่เลยครับ28ครับ29บวกอีก1แต้มนะครับ แล้วก็89ครับ3ตัวเน้นๆล่ะ9 2 8 0 2 8แล้วก็1 2 8เอาผมใส่เวลา2นาทีในการแบ่งปัน แนวทางนะครับผม ต่อจากนี้ไปก็เป็นการเพิ่ม ความเป็นไปได้นะครับ <laughs> ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางครับก็เอาไปเฉพาะใส่งานเฉพาะตัวเน้นๆเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเพิ่มความเป็นไปได้พี่น้อง เลขเด่นนะครับ2ตัวนี้เอาไปวิ่นเป็นเลขชุด2ตัวนะครับกับเลขวิ่น5ตัวด้านบนเนาะ88 89 80 81 82 28 29 20 21 22 10ชุดกลับแล้วจะเป็น16ชุดเพราะว่าเลขเบิ้ลนะครับ22 88บ่ต้องกลับ แล้วก็มีเลข8 2 2 8มันกลับอยู่แล้วบ่ต้องกลับครับผม เป็น16ชุด บนราง32ชุด บ่หลายครับยังได้กำไรอยู่ <laughs> บ่หลายก็เรียนเองเราทิติเด้ เอา แนวทางต่อมาครับเลขรูดครับผมตัดสิรูดเป็นเลขชุด2ตัวนะครับ รูดตั้งแต่21ฮอด20เลยครับกลับพร้อมมันสิเป็น19ชุดเนาะ19ประตู บนราง38ชุดครับ ก็ยังอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ ถ้าบอกว่า38ชุดยังหลายอยู่มันยังหลายก็นี่อีกได้ครับผม เลข5ตัวนี่ วิ่นกันกลับไปกลับมาเป็นเลขชุด2ตัวได้25ชุดครับ วิ่นแบบนี้ครับที่ผมวิ่น8กับ2เมื่อกี้เนาะ เหลือ901ครับวิ่นเพิ่มอีกนะครับผม ร่วมกันเป็น25ชุดบนล่าง50ชุดยังอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้อยู่นะครับนะ แต่ก็ใช้ทุนเยอะนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะ เอา ส่วนเลข3ตัวครับวิ่นจากเลข5ตัวเป็นเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ่นบ่ตองมาหามได้ทั้งหมด10ชุดครับ ผมแบ่งปันไปแล้ว3ชุดในชุดเน้นๆให้พี่น้องไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกันครับผม อีก7ชุดที่เหลือ นะ มันหมานสุผู้โซนครับพี่น้อง คือเก่าคือเดิมครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ